สวัสดีครับ พวกเรา MChoice Trainee
สวัสดีครับ ชื่อพีครับ เป็นบ็อกแบ็คครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบนครับ เป็นน้องแมวครับ
สวัสดีครับแซมครับ เป็นพี่ใหญ่ครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับ ผมเป็นตัวเองอยู่แล้วครับผมไม่ต้องทำหน้า
สวัสดีครับพายครับผม
สวัสดีครับเลออนครับ เป็นหมีแพนด้าครับ
เอ้ย ไม่ต้องท
เออเอ้ย <laughs> เป็นอยู่แล้วเหรอ
เขาจะหลับแล้ว
ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกว่าตื่นเต้นครับ ที่ได้ที่ได้แบบว่าเราออกมาสู่สาธารณชนแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็คือ Masterpiece ออกมาแล้ว ทุกคนน่าจะตื่นเต้นกันมากๆ แล้วก็มันมีท่าเต้นออกมาแล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนแบบเต้นตามอะไรเงี้ยครับผม
ผมว่าผมว่าทุกคนตื่นเต้นกันอยู่แล้วครับที่ที่ที่จะได้ได้ทำในสิ่งที่เรามี passion กับเสียงดนตรีเนาะแล้วก็พอมันได้ออก release ไปแล้วบางอย่างมันก็เลยเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่พวกเรา MChoice Trainee ได้ได้เริ่มด้วยกัน หก คนจับมือกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ Masterpiece เป็นเพลงที่เหมือนเราอยากจะโอ้อวดสักอย่างหนึ่งว่าเรามีผู้คนที่มายืนรอเราทุกงานเป็นแบบว่ากลุ่ม Masterpiece ของพวกเราอะไรอย่างนี้ครับก็เราอยากตอบแทนความความรู้สึกที่เรามีให้ให้ให้กับทุกคนที่ติดตามพวกเราอะไรอย่างนี้ครับว่าทุกคนคือ Masterpiece ของเราใช่
เอ่อของเลจริงๆ ตอนแรก first impression มันคือโอกาสที่เข้ามา เพราะตอนแรกผมก็เหมือนแบบเล่น TikTok ทำอะไรไปวันๆ ไม่ได้มีเป้าหมายขนาดนั้น พอมีโอกาสนี้เข้ามาผมก็เข้ามาลอง ตอนแรกเข้ามาลองเฉยๆ แล้วพอทำมันมันกลายเป็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มผูกพันด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่รักเสียงดนตรีอยู่แล้ว พอได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วมันกลายเป็นกลุ่มก้อนอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันเริ่มเห็นภาพว่าเออในอนาคตเรามีเป้าหมายที่จะได้ยืนกับห้าคนเนี้ยอยู่บน stage แล้วก็ได้ perform บางอย่างให้กับคนเพื่อ entertain เขาหรือว่ามอบเพลงในรูปแบบของศิลปะออกมาให้ทุกคนได้รับชมหรือว่าเสพกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ของพายแรงบันดาลใจน่าจะ คือตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะได้มาแบบว่า ไม่ไม่ได้มีความอยากจะมาเป็นศิลปินหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าเหมือนผมเป็นแดนเซอร์มาก่อน แล้วก็เจอพี่ๆ ผมเคยเต้นให้พี่ๆคนหนึ่งที่แบบว่าพี่ๆวงหนึ่งดังระดับโลกครับ แล้วก็เหมือนแบบเห็นอะไรบางอย่างในตัวพี่ๆเขา แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอยากยืนจุดนั้นบ้าง ก็เลยอยากลองมาทำอะไรตรงนี้บ้างครับผม นอกจากแดนเซอร์ใช่ครับ
อืมของเตอร์ก็เตอร์เป็นคนที่ มีชื่นชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมี passion ในเรื่องนี้เยอะมากๆตั้งตั้งนานมาแล้วอะไรอย่างนี้ครับก็ก็พอเราได้มีโอกาสที่จะเออได้ลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นเป็นในนามของบอยแบนด์ก็เลยอยากลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น environment ที่เราไม่เคยเราเองก็ไม่เคยเจอ แล้วก็อยากจะพาทุกคนไปถึงความสำเร็จที่พวกเราตั้งเป้ากันไว้อะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนของแซมนะครับคือแซมอะโตมากับเสียงเสียงเพลงเสียงดนตรีอยู่แล้วซึ่งพอโตขึ้นก็แบบว่าเปลี่ยนสายมาเป็นแบบว่ามาเต้นมาร้องแล้วก็ได้รับความรู้สึกแบบว่าเอ้ยหลังจากเต้นหลังจากร้องเสร็จอะมันมีเกิดความรู้สึกที่แบบ เราภูมิใจหรือว่าแบบเราพอใจกับสิ่งที่เราทำลงไปอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็มันทำให้ผมสามารถมายืนจุดนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวผมนะครับชอบที่จะร้องเล่นเต้นอยู่แล้วแล้วพอได้มาอยู่ในเส้นทางเนี้ยผมรู้สึกว่ามันได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าผมอะตั้งแต่เด็กอะชอบที่จะแบบอยากมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้ทำก็รู้สึกดีใช่ครับผมแล้วก็จะพัฒนาต่อไป
ของพี่นะครับคือได้รับแรงบันดาลใจมาจากพี่ๆในวงการแล้วกันด้วยความที่พี่ก็ติดตามพี่ๆในวงการมาตลอดและเห็นว่าเวลาเขา perform เขาโชว์เขาเท่จังเลยเขาแบบดูดีมากเลยแล้วเวลาเขาได้แบบร้องเพลงออกไปหรือหรือมอบความรู้สึกต่างๆให้ผู้คนผมรู้สึกว่าแบบเราอยากลองเป็นคนนั้นดูบ้างเราอยากลองมอบความรู้สึกแบบทั้งความรู้สึกรักทั้งความรู้สึกดีๆให้กับผู้คนที่เขาอยากมาดูเราครับครับผม อืมถ้าเป็นตัวผมนะครับพี่รู้สึกว่าพี่ได้พัฒนา skill เต้นเยอะที่สุดเลยครับแล้วก็ร้องด้วยแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาต่อไปอีกครับผมยังมันอยู่ในกระบวนการที่แบบว่ามันขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆครับ
ผมเป็นรู้สึกว่าได้พัฒนาทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือว่าการร้องเพราะว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองแบบเอ้ยเราก็เต้นได้นี่นาแต่ร้องเรายังไม่มั่นใจแต่พอมาจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออเต้นเรายังขาดอีกเยอะเลยแล้วก็ร้องเนี่ยผมรู้สึกว่าพอมาอยู่เนี่ยผมกล้าร้องมากขึ้นกล้าที่จะแบบออกเสียงมากขึ้นครับผม
ส่วนของแซมนะครับเป็นเรื่อง perform บน stage อะไรเงี้ยครับแล้วก็ความมั่นใจในการร้องเพลงอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแต่ก่อนผมจะไม่ค่อยมั่นใจในการแบบร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นแล้วก็แบบว่าเต้นก็จะแบบว่าตามที่คิดไว้ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมาได้ train จริงๆผมรู้สึกว่ามันต้อง perform แล้วก็มันต้องส่งอะไรบางอย่างสื่อสารอะไรบางอย่างทำให้แบบว่าเออมันมันก้าวกระโดดมากๆในจุดนี้อะไรเงี้ย
อืมฮะอืมผมพยายามให้มันไม่เครียดเนาะ
สุดๆอะ
ครับอ๋ออันนี้คือเราแบบว่าผมอยากรู้ว่าเราแบบถ่ายสัมภาษณ์จริงจังหรือว่าเราแบบเล่นๆได้อ้าวได้นะ
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรทุกคนทำตัวเหมือนอยู่บ้านมา
เออโคตรเครียดเวอร์โอเค
ครับของเตอร์ใช่เพราะผมไม่กล้าเล่นมุกเลยเมื่อกี้ทุกคนตอบจริงจังกันก็ของเตอร์เตอร์ว่ามันมันเป็นพัฒนาทุกเรื่องมากกว่าครับแบบว่าเออเหมือนเราก็โตขึ้นในทุกๆวันแล้วเราก็เห็นตัวเองในเมื่อวานมันก็เลยแบบว่ารู้ว่าเราต้องจัดแจงตัวเองยังไงแล้วก็พัฒนาตัวเองตรงไหนมันก็เลยได้ทุกอย่างเลยครับทั้งเรื่อง perform เรื่องเต้นเรื่องร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พวกพวกเราทุกคนแหละพยายามพยายามจะทำให้ให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ไม่หยุดแค่ณวันนี้เราก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ของพารู้สึกแบบเดียวกับเตอร์ครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้พัฒนาอะไรหลายๆอย่างทุกอย่างที่แบบว่าเราควรที่จะได้ใช้ในอนาคตเลยครับทั้ง
อืม ใช่
perform การสื่อสารเต้นร้องแรปอะไรทุกอย่างครับ
อืม
รู้สึกว่าได้อะไรจากตรงนี้เยอะมากการเป็น trainee ใช่ครับ
yeah
แต่ว่าหลักๆของผมมันมีเรื่องร้องที่แบบว่า ผมไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยแล้วก็แบบต้องพัฒนามากกว่าคนอื่นอีกเท่าตัวหนึ่งก็เลยแบบ มีเรื่องร้องนี่แหละครับที่แบบว่าเป็นเรื่องที่หนักใช่ครับ
แต่ก็ก้าวกระโดดอยู่นะ
ก้าวกระโดดเหรอครับ
อืม
กระโดดเลยล่ะ
ขอบคุณครับ อ่า
สุดๆอ่ะ
ขอบคุณครับ
อืมนี่กระโดดเป็นหนึ่ง
อ่ะโอเค
พยายามอยู่ครับ
พี
ตลกวะโอเคไม่ โอเคเอ่อสำหรับเลก็ <laughs> สำหรับเลก็รู้สึกว่าได้ upskill ตัวเองในทุกด้านเลยทุกด้านที่แปลว่าทุกด้านจริงๆก่อนอันนี้ผมนึกว่าการเข้ามาก็คือหลักๆก็คงร้องเพลงกับเต้นแล้วก็คงจบแค่นั้นแต่จริงๆมันมันไม่เหมือนที่คิดเลยมันทั้งเรื่องการ perform เรื่องการใช้สายตาบนเวทีเรื่องการพูดกับผู้คนเวลาสัมภาษณ์สื่อ
อืม
อืม
การสื่อสาร
เรื่อง อยู่ร่วมกับผู้อื่นหรือว่าแม้กระทั่งการแบบเรียนรู้ที่จะแบบใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ
อืม
ทุกอย่างมันมันคือสิ่งที่แบบเราได้เรียนรู้ในกระบวนการการเป็น trainee ซึ่งก็ผ่านมาปีกว่าแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์แล้วก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นครับที่จะได้เดบิวต์เร็วๆนี้
อืม สุดยอดครับ
อืม
อืมเร็วๆนี้พูดไปแค่นี้ก็ไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเจาะลึกเยอะ
เร็วๆนี้ เอ้ยเอ้ย
spoil debut เหรอครับ
คนละหนึ่งคำก็ได้อะ
เขาโบกมืออยู่ข้างหลังห้ามห้าม
อืม <laughs>
คือตอน
ไข่ผ้าไหมกรรไกร
ตอนตอนนี้เราเรามีหนึ่งเพลง
ถ้าเรา spoil ไปก็คือข้างหลังนี่คืออย่างนี้
ลุกขึ้นแล้วนะ
อย่างนี้แล้วไม่น่า
ตอนแรกโบกมือ ลุกขึ้นปิดกล้องเลยอะ ใช่
แต่ว่า
ห้ามนะ อ่ะลุกแล้วลุกแล้ว
นี่มาแล้ว
อ่ะขอท่อนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไข่ผ้าไหมกรรไกร
เอาไป
เอ้ยเอ้ยอ่
อะไร
สองบาทห้าสิบ
า อืม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อะไรอ่ะ
มา
เอาบอกท่อนเดียว
ตอนไหน
ไข่ผ้าไหมกรรไกรไง
โอ้ยแล้วเธอ
อะไรอ่ะ
ไม่มีจริงครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามี masterpiece นะครับที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับมา
เอาให้คิดให้คิด
อะไรครับ
สักหน่อยไหมล่ะ
มาเป็น masterpiece แทนเขาให้
เออ
spoil เพลงเดบิวต์มาเป็นมา
ไม่ก่อนก่อนจะไปฟังเพลงเดย์ก็ฟัง
อ๋อฟัง
เออใช่
masterpiece ของเราก่อนถูก
pre-debut ไปก่อนโอเค
อ่ะเราเราเสิร์ฟน้ำจิ้มให้เขาหน่อย
เสริมเสริมน้ำจิ้มด้วยนะ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เสริมน้ำจิ้มห้าหกเจ็ดแปด Show me what it is to be in love. Oh baby, you're a masterpiece, you're a work of art. นั่งมองเธอจนลืมเวลา 'Cause you light up my heart. There's no one that I can love anymore. อยากให้คนทั้งโลกนั้นได้รู้ You my ไป
You're my masterpiece.
อ้อ You're my masterpiece. Na na na. Yes you are. Yes you are. You're my masterpiece. เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
เดบิวต์ว่ากัน
จิ้มน้ำจิ้ม
เดบิวต์ค่อยค่อยมา
ใช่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 เราค่อย
วันหลังวันหลัง
spoil กันอีกที
อ่า
เก็บเก็บน้ำจิ้มไว้เดี๋ยวมีอะไรให้จิ้มแน่นอน
ใกล้ๆอะไรอย่างงี้ อืม ใช่
อืม
ใช่เอาน้ำจิ้มไปก่อน ใช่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  ถ้าอย่างเมื่อกี้นี่ผมขออนุญาตเสิร์ฟในเมนู
เฮ้ย
ในเมนู
น้ำจิ้มเอ่อซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวๆ
อ่า
ใช่แต่แต่ว่าปก cover เรา
แต่ว่าซ่าอยู่
ฟ้าฟ้า
ซีฟู้ดก็ซ่าแล้ว
ใช่ใช่เออใช่
ใส่มะนาวไงใส่มะนาว
ไม่ใส่มา
ใช่ใช่ใช่
อร่อยเลย
บีบมะนาวแต่ระวังหกถ้า
ก่อนจะได้เลือกก่อนจะได้เลือกน้ำจิ้ม
พอถ้าหกพื้นต้องเช็ดพื้นด้วยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวว่ากันใช่ใช่ใช่
เอ อเออ
เออแต่ว่าพวกเราเนี่ยแหละครับบูดบูกันเอง
อืม
ใช่แล้วแบบ
ใช่อย่าง
แบบนี้แหละแบบเมื่อ
เงี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
กี้เลยนี่
เฮ้ยอะไรเงี้ยครับ
แบบเมื่อกี้ที่รู้สึกเงียบๆไปหน่อยก็เลยแบบเออพยายามดึงดึงกลับมาบูดบูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
พวกเราเถียงกันก็เหมือนบูนกันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อืมใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ใช่เลยล่ะทำไมหันมานี่หมดเลย
เออ ใช่ใช่ อืม
กลัว อืม
พายแว่นไปสแปะอะไรเงี้ยได้นะ
อุ๊ยกำลังจะ
ยาวไปป่ะสายยา
อืม
อ๋อยาวไปเหรอ่ะ
อืม
โอเค
โอ้โหมองโอ้โหมอง
แว่น
แล้วถ้าไม่ใส่แว่นอ่ะ
ไม่แว่น
เออเออไม่เหมือนไม่ตื่นไม่ตื่นอันเนี้ยไม่ตื่นไม่ใช่ไม่แว่น
แล้ววันไหนที่ไม่ใส่แว่นก็ลืมแว่น
ลืมแว่น
อืม
ใช่เพราะแว่นมานี้มา
เอาดีๆนะน้อง อืม
อืม
อืมนานๆเนาะอืมอาจจะคิดยากๆหน่อยอืม
เออ
ปกติเรามีนะ เนาะ
ไม่มี ทูเธอ
เอ้ย
ทูเธอ
อืมไม่คิดเหมือนกันนี่
คิดคิดแล้ว
อ๋อคิดแล้ว
ผมเคยเรียกคุณไง
อ๋อทู่เธอ
ใช่อันนี้คือฉายาที่ไม่ใช่แบบว่าแว่นแว่นอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนั้นมันคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันไม่ใช่ฉายา
อืม
ฉายาคือเอาไว้เรียกไง
อ๋อ
ผมเรียกคุณทูเธอไง
อืม
จำได้ไหม
วันไหนวะ
อุ้ยทูเธอลินนะผมเคยเรียกคุณ
อ๋อทูเทอรินโอเคได้ครับ
ผมเคยเรียก
<laughs> พี่แซม
ครับ
ถ้าคิดจากหัวลงไปเท้าฮะ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนไหน
เก่งสั้น
เอ้ย
เออ
เก่งบอม
อย่า
ขาสั้นนี่เอาไป
เก่งนอน
ชุดนอน
เก่งนอนของพวกเราทุกคนโอ้โห
ชุดนอนมานี่มา
ชุดนอนไปนี่มา
อืม
อะไรดีอืม
เฮ้ยอันนี้ชาร์จผมว่าชาร์จ เรื่องราวมันเริ่มกับตอนกระติ้งกระติงกระลิ่งกระลาดอ่ะ
คาดหวังว่า
อะไรอ่ะ
ไอ้น้องยักษ์แล้วกัน
เอ้ย น้องยักษ์โอเคโอเค
น้องยักษ์
เออเด็กยักษ์เด็กยักษ์
เด็กยักษ์เด็กยักษ์
โอเคพี่พีอ่ะ
ยิ้มสู้อยู่เลย
P Smile
นี่
เรียกแบบนี้เหรอ
เออ
ว้าว
เรียกพีสมัยเนี่ย
P Smile I'm from Korea
สมัย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่สมายเดนเท่า คิน
but I, I can speak English.
โอ้ Can you speak Korean a little bit?
Uh
ไหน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 
no, not today.
อ่
อ
Not today.
า
่า
Sorry, bro.
พี่เหล่อืม
ง่ายเลยอันเนี้ย
เนอคนอะไรได้หมดอ่ะ
อืมขอนแก่นบอย
เฮ้ย
ขอนแก่นบอย
อืม
แล้วแล้วถ้าเป็นเราเราจะต้องให้เรียกว่าอะไร
ผมเหรอ
พี่คิดอยู่สามชื่อให้พี่เหล่อะ
ผมน่าจะให้ ผมน่าจะเรียกพี่ต้นนั่นแหละ
โอ้
อืม
ใช่
พี่ต้น
ก้อน
กล้อง
เออ <laughs> พี่กอง
ก้อนก้อน
เออก่อน
ก้อน
อืม
อืม
ก้อนกลม
เออ
ได้
ได้ได้เลย
ไอพวกก้อนอะไรเงี้ยครับ
ได้เลย
ได้ล่ะ
ใช่
ถ้าพูดถึงก้อนกลมนั้น ไปเด็กยักษ์
โจไป
ครับผม
skill เรามาอยู่แล้ว
พวกเรา MChoice Trainee นะครับผม ตอนนี้เรามีรายการ MChoice Trainee Road to Debut นะครับผม ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่ม on air ที่ MChoice ที เอช ครับผม แล้วก็มี
YouTube YouTube
เพลงไง
เพลง Masterpiece นะครับผม
เออทุก
ทุก streaming platform นะครับผมไปติดตามกันด้วยใช่ฮะ
อืมสามารถไปฟังกันได้
และยังมี
และยังมี Dance Performance ของ Masterpiece อีกด้วยนะ
อ่า
ดูได้ที่
ครับผม MChoice Music ครับ
อ่า
เจอกันนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับใช่
ครับ
เห็น energy เยอะขนาดนี้แก๊งนี้เขาชอบเติม
ถูกแล้ว
energy ด้วยอะไรหลังจากที่แบบว่าซ้อมเหนื่อย
อุ๊ย อันนี้ขายของมาเลยว่าอะไร ไม่ไม่ใช่ ไม่มีใช่ไหมอ๋อนี่คำถามเฉย
ไม่มีอะไรเข้าเหรอครับอ๋อ
ไม่มีใช่ไหมโอเค อ๋อ
ไม่อกี้กำลังจะยกเลยแล้วเติมด้วย
เออ เออกำลังซ่ากล้าเป็นตัวเองเลย ไม่มีใช่ไหมไม่ไม่ได้ใช่ไหมยังยังเนาะโอเค
ยังยัง
ได้